Coming like a Hellcat.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมนะครับ Spacecab Hi-Lander 1.9 LDA ตัวยกสูงนะครับ วันนี้พาชมก็จะเป็นสีใหม่ก็คือสีเทาแลมโบใหม่นะครับ ตัวนี้ได้ใหม่ก็คือตัวกระจังหน้านะครับ เป็น two-tone นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีลาย Kappa ที่ตัวกรอบของกระจังนะครับ ก็ทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ลูกค้าที่ซื้อไปก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบ Bi-LED ก็คือปรับสูงต่ำได้ภายในห้องโดยสารนะครับ มีปุ่มปรับให้พร้อม พร้อมไฟ daylight นะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกพร้อมนะครับ กรอบ จะเป็นสีเทาใหม่นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็วันนี้เราพิเศษก็คือเราแต่งนะครับ แต่งล้อแม็กนะครับ เป็นล้อขอบ 18 จากเดิมๆครับ เป็นล้อ 17 นะครับ เป็นล้อ 18 แบบใบพัดของทอร์กนะครับ พร้อมยางดีเซนติก็ซีล่านะครับ 265 60 R18 นะครับ ก็ถือว่า ดูอวบขึ้นดูใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับพาชมล้อสวยๆนะครับ ใบพัดนะครับ แล้วก็ตัวรถก็จะมีโป่งล้อใหญ่พร้อมสัญลักษณ์ Hi-Lander นะครับ เป็นโครเมียมที่ตัวแก้มนะครับ ตัวกระจกข้างนะครับเป็น two-tone นะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแนวยาวนะครับนี่ครับ คือประโยชน์ก็คือเห็นตั้งแต่ด้านหน้านะครับและด้านข้างก็เห็นด้วยนะครับ ด้านท้ายด้วยนะครับ บันไดข้างพร้อมนะครับ แล้วก็มือจับโครเมียมนะครับ เราติดตั้งนะครับ ก็คือมีกันสาดให้ลูกค้าแล้วก็พร้อมกับฟิล์มนะครับ มาชมภายในสวยๆนะครับ ภายในก็เป็นโทนสีดำนะครับ สลับเทานะครับ พร้อมเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับลำโพงนะครับ พร้อมเลยนะครับ คอนโซลสีดำนะครับ รุ่นนี้ครับ ก็จะเป็นไล่เฉดสีเทาแล้วก็บลอนด์นะครับ ตัวนี้มีเครื่องเสียงนะครับ เป็นจอสัมผัส 7 นิ้วนะครับนี่ครับ คุณลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้นะครับแอร์พร้อมนะครับนี่ครับ แล้วก็มีเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด พร้อมเกียร์ถอยอีก 1 เกียร์นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อรุ่นนี้ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะครับ สีดำลายใหม่นะครับนี่ครับ ก็สวยงามขึ้นนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็พาชมช่วงเบาะแคปนิดนึงนะครับ ภายในเราจะมีเบาะแคปแบบมีขาตั้งให้นะครับตัวนี้ก็สามารถ ใช้งานได้เลยนะครับพร้อมเลยนะครับ แล้วก็ภายบนเพดานก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับตัวนี้ครับพร้อมลำโพง tweeter นะครับ มีให้พร้อมนะครับ แล้วก็ตัวแคปนะครับเราล็อกได้แน่นกึ๊บนะครับ นี่ครับ ล็อกได้แน่นเลยนะครับตัวนี้ ไม่ขยับครับ แล้วก็มาดูด้านตัวกระบะของตัวรถนะครับก็จะดีไซน์อย่างสวยงามครับจะมีฝาถังน้ำมันอยู่ด้านข้างนะครับลูกค้าสามารถเติมน้ำมันดีเซล B20 B10 B7 แล้วก็ดีเซลพรีเมียมได้ด้วยนะครับแล้วก็พาชมล้อนะครับล้อใบพัดนะครับนี่ครับ Torque นะครับพร้อมยางดีเซนติก็ซิล่านะครับ265 60นะครับความสูงก็เท่าเดิมนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เราก็ติดตั้งแม็กไลเนอร์ให้พร้อมนะครับติดตั้ง D-Max Liner จากโรงงานนะครับตัวนี้ครับ พร้อมกรอบนะครับสีเทาเข้มนะครับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายแบบ LED พร้อมนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวกันชนนะครับก็จะเป็นกันชนเป็น two-tone นะครับนี่ครับสีเดียวกับตัวรถพร้อมที่เหยียบจะเป็น พลาสติกดำนะครับนี่ครับ แล้วก็มีมือจับนะครับเป็นโครเมียมพร้อมกล้องหลังแบบ built-in นะครับตัวนี้ครับ ก็สวยๆนะครับกรอบไฟท้ายใหม่นะครับพร้อมไฟท้ายเป็น LED พร้อมเลยครับ นี่ครับ แล้วก็พาชมล้อสวยๆนะครับเป็นล้อใบพัดนะครับขอบ18พร้อมยางดีเซนตินะครับ แล้วก็จะมีไล่ฝ้าหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่3ให้พร้อมนะครับ บันไดข้างนะครับเป็น two-tone นะครับสวยๆนะครับแล้วก็มือจับโครเมียมนะครับ เราจะพาชมภายในรถนะครับ ภายในรถก็จะเป็น แผงข้างนะครับพร้อม central lock กระจกไฟฟ้าแล้วก็มีปุ่มปรับบานกระจกข้างให้พร้อมนะครับ แล้วก็พวงมาลัย power นะครับพร้อม มีเบรก ABS มี Airbag 2 ลูกให้นะครับนี่ครับ ภายในโทนสีดำทั้งหมดนะครับ multifunction พร้อมนะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถปรับเครื่องเสียงได้ตัวนี้เร่งเสียงเบาเสียงได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับนะครับปุ่มปรับไฟหน้านะครับนี่ครับมีให้พร้อมนะครับ ภายในก็โทนสีดำนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อรุ่นนี้นะครับลูกค้าจะได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้พร้อมจากโรงงานนะครับ ไฟเลี้ยวข้างสวยๆนะครับเป็น LED ให้พร้อมนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าใหม่นะครับพาชมครับ Double Dimension นะครับเป็น Two Tone นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับเป็นเจ้าของ นะครับ New D-Max คันนี้นะครับดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5% ครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือและ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากนะครับ
Coming like a hell.
Like a Hellcat.